บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอล กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel บิลลี่บ้านผลบอลกับการวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลขอเน้นย้ำคำนี้นะครับเพราะว่าเป็น keyword สำคัญที่ทำให้ผมเองได้มาพบกับคุณผู้ชมหลายๆท่านที่เพิ่งจะเข้ามารับรับชมchannel ของเราเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมครับเข้ามาปุ๊บกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ก่อนเลยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ channel ของเรานะครับมีคลิปใหม่มาเมื่อไหร่ก็จะเร่งเตือนคุณผู้ชมเมื่อนั้นเลยนะครับวันนี้มีฟุตบอลในส่วนของฟุตบอลถ้วยทั้งทวีปเอเชียและยุโรปนะครับทำการแข่งขันกันหลายคู่เลย โดยเฉพาะสองคู่นะครับที่ทีมตัวแทนจากไทยลีกของเราจะลงทำการแข่งขันกันด้วยนะครับนั่นก็คือ คู่ระหว่าง เจ้อเจียง เอฟ ซี ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นแบงคอกยูไนเต็ดครับจะพบกับไลออนซิตี้เลเซอร์จากสิงคโปร์นั่นเองนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับเจ้อเจียง เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่ง คู่นี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยโอ้โหมาต่อ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเสมอนะครับ แต่ประเด็นคือนัดที่แล้วที่เจอกันมาบุรีรัมย์ถล่มเอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับ แบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบตั้งแต่ ยังไม่เริ่มวิเคราะห์สถิติกันเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> อ่ะเราไปดูสถิติเพิ่มเติม กันสักเล็กน้อยครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ สำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head ครับเคยพบกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นบุรีรัมย์ชนะเอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับในนัดที่แล้วที่เจอกันมานะครับคุณผู้ชม ส่วนห้านัดหลังสุดของเจ้อเจียงครับพวกเขาชนะได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีเสมอเหมยโจวฮักก้าครับ หนึ่งหนึ่ง ในไชนีสซุปเปอร์ลีกครับชนะวองฟอเรสต์โคฟุนะครับ สองศูนย์ ใน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกชนะชางโจวไมตี้ไลออน หกหนึ่ง ในไชนีสซุปเปอร์ลีกครับ ชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัว สองหนึ่ง ในไชนีสซุปเปอร์ลีก และก็นัดล่าสุด แปด พฤศจิกายนเพิ่งจะแพ้ วองฟอเรสต์โคฟุนะครับ หนึ่งสี่ ใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเอง โดยแม้จะเผชิญกับปัญหานอกสนามครับแต่อย่างไรก็ตามในเกมนี้เจ้อเจียง เอฟ ซี เนี่ยมีสภาพความพร้อมที่แทบจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนื่องจากพวกเขาเนี่ยจะขาดเพียงแค่ศูนย์หน้าจอมเก่าอย่างทางด้านของเกาดีที่มีอาการบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆพร้อมลงสนาม ซึ่งจะนำมาโดยแข้งเจ้าของรางวัลดาวซันโวไชนีสซุปเปอร์ลีกฤดูกาลล่าสุดอย่างทางด้านของ เลโอนาร์โดที่กระหน่ำไปแล้ว สิบเก้า ประตูครับยืนค้ำเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยที่มีทางด้านของชองเอวาร์คูอาซี่เฉิงแล้วก็เฉิงจินและกัปตันทีมอย่างฟรันโกอันดิยาเซวิช คอยปั้นเกมรุกอยู่ด้านหลังครับขณะที่คู่กลางนั้นจะเป็นหน้าที่ของจางเจียฉีแล้วก็หลี่ติเซียงนะครับ ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผลงานห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งผลงานเนี่ย เหมือนกับเจ้าเจียงเลยนะครับ โดยแพ้เมลเบิร์น ศูนย์สอง ครับ เสมอ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ ในไทยลีกครับชนะการท่าเรือ สองหนึ่ง ในช้าง เอฟ เอ ครับ ชนะเมลเบิร์นซิตี้ หนึ่งศูนย์ ครับใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็เพิ่งจะชนะ อ่าไม่ใช่ครับขออภัยครับนี่เห็นดูทำดูเขียนชนะเสมออะไรเนี่ย เพิ่งจะเสมอครับทางด้านราชบุรี ศูนย์ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเมื่อกี้นี่บอกว่าผลงานเหมือนกับเจ้าเจียงไม่ใช่นะครับผลงานก็จะเป็น ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับสำหรับห้านัดหลังสุดของบุรีรัมย์ โดยความพร้อมของบุรีรัมย์ครับจะยังคงไม่มีกองหลังทีมชาติไทยอย่างพันษาเหมวิบูลย์ที่ได้รับบาดเจ็บจากการรับใช้ชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์นัดที่เจอสิงคโปร์ที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ผู้เล่นตัวหลักคนอื่นๆไม่มีปัญหาครับทุกคนพร้อมลงสนามในเกมนี้หมดเลย การที่ไม่มีพันษาเหมวิบูลย์เนี่ยจะทำให้ดีออนคูขยับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับทางด้านของคิมมินฮยอกพร้อมขนาบข้างด้วยสุพรปีนากาตาโพและศศลักษณ์ไหประโคนขณะที่แดนกลางครับธีราทรบุญมาทัน เตรียมกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งโดยมีทางด้านของฮาริสวูซิตแล้วก็ลอนซาน่าดุมบูย่าและทางด้านของลามิลเซดาเยฟนะครับเป็นสามประสานในแนวรุก เรามา ดูในส่วนของทัศนะแล้วก็ฟันธงกันเลยนะครับในช่วงของบอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเหนือกว่านะครับชนะมา สี่หนึ่ง แถมวันนี้เนี่ยโอ้โหเจ้าบ้านมาต่อเนี่ยคืออย่างน้อยๆอย่างแย่ๆบุรีรัมย์น่าจะเอาตัวรอดได้เสมอหรือไม่ก็ผมคิดว่าชนะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับทำนายไปเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีเด็ดอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับไปกันที่ แบงคอกยูไนเต็ดครับจะพบกับทางด้านของ ไลออนซิตี้นะครับ คู่นี้นัดที่แล้วที่เจอกันมาเนี่ยแบงคอกชนะไป สองหนึ่ง นะครับแล้ววันนี้แบงคอกเองก็ แฮนดิแคปเนี่ยต่อ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับถือว่าต่อเยอะมากครับ คือเว็บเขาคิดว่า สองศูนย์ ต้องมีอ่ะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแล้วความพร้อม จะเป็นอย่างไรสำหรับคู่นี้ครับ ก็ Head to Head เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวครับที่บอกไป ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ Bangkok United ครับ ชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครครับ ชนะราชบุรี สามหนึ่ง ชนะนครศรียูไนเต็ดในช้าง เอฟ เอ คัพ หนึ่งศูนย์ ชนะการท่าเรือ สองศูนย์ เสมอคิดฉี เอส ซี หนึ่งหนึ่ง ใน เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็เสมอนครปฐมยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในไทยลีกนัดล่าสุดนะครับ โดยความพร้อมของ True Bangkok เนี่ยจะขาด สอง มิดฟิลด์อย่างทางด้านทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับรัชนาถอรัญญไพโรจน์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ขณะที่รุ่งรัฐภูมิจันทึกนะครับต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้ง อย่างไรก็ดีนะครับเกมนี้แข้งเทพจะได้ตัวทางด้านของบาเซลเจราดี้นะครับพ้นโทษแบนกลับมาปั้นเกมในแดนกลางอีกครั้งคาดว่าเกมนี้ครับนิติพงษ์เสลานนท์และทางด้านสุพันธ์ทองสงที่เป็นตัวสำรองในเกมที่ผ่านมาจะได้กลับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแนวรับอีกครั้งหลังจากที่น่าจะหายจากการล้าแล้วนะครับที่ไปติดทีมชาติกันมาขณะที่บาเซลเจราดี้เนี่ยจะประสานงานในแดนกลางร่วมกับทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรและปกเกล้าอนันต์โดยมีชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ วิลเลียนโมต้าครับและทางด้านมามูดดาฮัตห้านะครับเป็นสามแนวรุก ส่วน Lion City Laser ครับผลงานห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสองอ่ะขอไปครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับมีชนะคิดฉี สองหนึ่ง ใน เอ เอฟ ซี Champions League ชนะตันจงปาร์เกอร์ สี่หนึ่ง ในสิงคโปร์ครับแพ้ชุนบุก ศูนย์สาม ครับใน เอ เอฟ ซี Champions League ชนะชุนบุก สองศูนย์ ใน เอ เอฟ ซี Champions League ก็ไม่น่าเชื่อครับเป็นเกมสุดเซอร์ไพรส์อีกเกมหนึ่งที่ โอ้โหทีมจากอาเซียนของเราโดยเฉพาะทีมจาก เอส ลีกสิงคโปร์สามารถทำได้ครับชนะทีมจาก เค ลีกเกาหลีใต้ และนัดล่าสุดครับเพิ่งจะเสมอกับหัวกังยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง ในสิงคโปร์ครับมานะครับโดยความพร้อมของ Lion City Laser เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของการจัดทัพ เนื่องจากพวกเขาไม่มีผู้เล่นที่รับการบาดเจ็บนะครับหรือติดโทษแบนใดๆซึ่งจะนำมาโดยเหล่านักเตะทีมชาติสิงคโปร์อย่างกัปตันทีมครับฮาริส ฮารูนครับคริสโตเฟอร์ฟานฮุยเซนครับและทางด้านของชาวาวอันนัวนะครับที่เพิ่งจะซัดประตูใส่ ทีมชาติไทยครับในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนั่นเองส่วนโควต้าผู้เล่นต่างชาติครับนำโดยทางด้านของรุยปีแลสครับมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกส พร้อมด้วยแนวรุกอย่างมักซิมเลสเตียนเจ้าของตำแหน่งดาวซันโวและ top assist ของ เอส ลีกสิงคโปร์หรือว่าชื่อใหม่ก็คือสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกนะครับรวมไปถึง ลิไซโลลิฟโควิดที่เพิ่งซัดสองประตูใส่ชุนบุกใน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนัดที่ผ่านมาด้วยนะครับ ไปกันที่ทำนายกันเลยครับบอลเต็งวันนี้กับบิลเลียบบ้านผลบอลนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยบุรีรัมย์อ่าแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะ สองหนึ่ง ครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านแล้วต่อ หนึ่งจุดห้า เนี่ยแสดงว่าเว็บเขาเห็นแล้วครับว่าสองเม็ดมีแน่นอนซึ่งเราก็ต้องเชื่อมั่นครับว่าไอ้ rate พวกนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้มาง่ายๆผ่านการวิเคราะห์เจาะลึกไปถึงตัวผู้เล่นแบบละเอียดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแบงคอกเอาอยู่ครับทำนายไปเลยครับแบงคอกยูไนเต็ดทีมเด็ดอ่าทีเด็ดแน่นอนครับ คู่ที่สามครับเราข้ามฟากไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันเลยครับคุณผู้ชม เอฟซีแชมเปี้ยนลีกพอแล้วไม่มีทีมจากไทยแล้วนะครับวันนี้ลงทำการแข่งขันสองคู่ เมื่อวานนี้น่าเสียดายครับ บี จี ปทุมก็ แพ้กับอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ไปหมดสภาพเลยครับ หนึ่งสาม คาบ้านครับตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลงเล่นสี่นัดยังไม่มีแต้มเลยครับ อ่ะไปกันที่กาลาตาสลายครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้แมนยูบุกไปต่อ ศูนย์จุดห้า ครับนัดแรกที่เจอกันมาเนี่ย กาลาตาสลายครับชนะไป สามสอง ครับ ผลงานที่เจอกันสี่นัดเนี่ย head to head นะครับก็เป็นแมนยูชนะสองแล้วก็กาลาตาสลายชนะสองนะครับก็ถือว่า สูสีกันครับ โดยฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ของกาลาตาสลายเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับมีเสมอโมสองหนึ่งเสมอโคเปนเฮเกน สองสอง ครับ ชนะโม สองหนึ่ง นะครับเสมอโคเปนเฮเกน สองสอง ชนะแมนยู สามสอง ครับแพ้บาเยิร์น หนึ่งสาม แล้วก็แพ้บาเยิร์นบาเยิร์น หนึ่งสอง นะครับส่วนแมนยูครับห้านัดหลังสุดในรายการนี้ชนะแค่นัดเดียวที่เหลือแพ้รวดเลยอะไรครับเนี่ยก็มีแพ้แอตมาดริด ศูนย์หนึ่ง แพ้บาเยิร์น สามสี่ แพ้กาลาตาสลาย สองสาม ครับชนะโคเปนเฮเกน หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้โคเปนเฮเกน สามสี่ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการของกาลาตาสลายพวกเขาก็ชนะสามครับแล้วก็เสมออ่าแล้วก็แพ้สองนะครับไม่มีเสมอ มีชนะ รีเชสปอร์ครับ หนึ่งศูนย์ ชนะ คาซิมปาซ่า สองหนึ่ง แพ้บาเยิร์น หนึ่งสอง แพ้ฮาตายสปอร์ หนึ่งสอง แล้วก็ชนะ อารัญญาสปอร์ สี่ศูนย์ ครับส่วนแมนยูรวมทุกรายการห้านัดหลังสุดชนะสามแล้วก็แพ้สองเช่นเดียวกันกับกาลาตาสลายเลยนะครับก็มีแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สาม ครับ ชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ แพ้โคเปนเฮเกน สามสี่ ชนะลูตันทาวน์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเพิ่งจะชนะเอเวอร์ตันได้สามประตูต่อศูนย์ครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับคู่นี้อย่างที่บอกไปครับว่า เคยเจอกันมาเนี่ยมันสูสีกันมากนะแต่วันนี้เนี่ย กาลาตาสลายเนี่ยผลงานเด่นมากนะครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้าน ชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดแต่ว่าแมนยูเนี่ยวันนี้คือมันมันเป็นสถานการณ์ที่หลังพิงฝานะครับพวกเขาไม่สามารถแพ้หรือเสมอได้แล้วนะครับไม่งั้นโอกาสตกรอบเนี่ยสูงลิบหลี่เลยเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องเล่นแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมั่นใจว่า กำลังใจแมนยูน่าจะเหลือล้นกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ทำนายไปเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีเด็ดแน่นอนครับ คู่ที่สี่ครับไปกันที่เรอัลมาดริดพบนาโปลีครับ เรอัลมาดริดต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเคยเจอกันมาสามครั้ง มาดริดชนะสามนัดรวดเลยนะครับและนัดล่าสุดที่เจอกันมาดริดก็ชนะ สามสอง นะครับ โดยฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ของเรอัลมาดริดชนะสี่แล้วก็แพ้แค่หนึ่งเกมครับก็คือแพ้แมนซิตี้ ศูนย์สี่ ชนะยูนิโอนเบอร์ลิน หนึ่งศูนย์ ชนะนาโปลี สามสอง ชนะสปอร์ติ้งบราก้า สองหนึ่ง แล้วก็ชนะบราก้า สามศูนย์ นะครับส่วนนาโปลีครับห้านัดหลังสุดในรายการนี้ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับเสมอเอซีมิลาน หนึ่งหนึ่ง ชนะสปอร์ติ้งบราก้า สองหนึ่ง แพ้เรอัลมาดริด สองสาม ครับชนะยูนิโอนเบอร์ลิน หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับยูนิโอนเบอร์ลินได้หนึ่งประตูหนึ่งส่วนถ้าเอาฟอร์มห้านัดหลังสุดแบบรวมทุกรายการนะครับเรอัลมาดริดชนะไปถึงสี่ แล้วก็เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครครับชนะ บาร์เซโลนา สองหนึ่ง เสมอราโยบาเยกาโน่ ศูนย์ศูนย์ ชนะบราก้า สามศูนย์ ชนะบาเลนเซีย ห้าหนึ่ง แล้วก็ชนะคาดิส สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนนาโปลีห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งเสมอเอซีมิลาน สองสอง ครับชนะ ซาแนนิตาน่าครับ สองศูนย์ เสมอยูนิโอนเบอร์ลิน หนึ่งหนึ่ง แพ้เอมโปลี ศูนย์หนึ่ง และชนะอตาลันตา สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่า ที่บอกไปครับว่าเคยเจอกันมาสามนัดครับเรอัลมาดริดชนะรวดนะครับแล้ววันนี้มาดริดเนี่ยก็ได้เล่นในรัง ชนะแน่นอนครับเพราะว่าสิบห้านัดหลังสุดเรอัลมาดริดเล่นในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทีมเยือนนาโปลีเนี่ยแม้จะชนะเกมเยือนมาห้านัดติดก็ตามครับแต่วันนี้ดูแล้วน่าจะต้านทานเจ้าบ้านไม่ไหวครับ ทัศนะของเราบอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลก็เลยมองไปที่เรอัลมาดริดพิชิตชัยอย่างแน่นอนครับ และคู่สุดท้ายท้ายที่สุดของวันนี้กันแล้วครับไปกันที่บาเยิร์นมิวนิกพบกับโคเปนเฮเกนครับ เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับบาเยิร์นชนะไปได้ สองหนึ่ง วันนี้บาเยิร์นต่อถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยนะครับต่อเยอะมาก โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดในรายการนี้ของบาเยิร์นครับชนะ สี่ แล้วก็ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครครับเสมอแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ชนะแมนยู สี่สาม ชนะโคเปนเฮเกน สองหนึ่ง ชนะกาลาตาสลาย สามหนึ่ง แล้วก็ชนะกาลาตาสลาย สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนโคเปนเฮเกน ห้า นัดหลังสุดในรายการนี้ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง มีชนะลาคอฟเซสโตโชวาครับ หนึ่งศูนย์ เสมอลาคอฟเชสโตโชวา หนึ่งหนึ่ง เสมอกาลาตาสลาย สองสอง ครับแพ้บาเยิร์นมิวนิก หนึ่งสอง แล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนถ้าเอาห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการของบาเยิร์นเนี่ยชนะ สี่ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับแพ้ชาร์กบูเคน หนึ่งสอง ชนะดอร์ทมุนด์ สี่ศูนย์ ชนะกาลาตาสลาย สองหนึ่ง ชนะไฮเดนไฮม์ครับ สี่สอง และชนะโคโลน หนึ่งประตูต่อศูนย์ โคโลนเป็นชื่อทีมนะครับไม่ใช่ชื่อเอาไว้ทาที่เต่าส่วนโคเปนเฮเกนครับห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับชนะ มินทลันนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะแลนเดอร์ สี่สอง ชนะแมนยู สี่สาม เสมอบรอนบี้ครับ ศูนย์ศูนย์ และแพ้วีบอก หนึ่งสอง โอ้ยแป๊บหนึ่งโอ้ยเป็นตะคริว ขออภัยครับเป็นตะคริว โดน พูดไม่ได้ โอ้ โอ้ยนั่งท่าเดิมนานไปหน่อยครับขออภัยโอ้ย อ่ะเข้ากันสู่ช่วงทรรศนะเลยครับบอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลนะครับ อย่างที่บอกไปว่า head to head เจอกันมาหนึ่งครั้งบาเยิร์นชนะไปหนึ่งอ่ะ สองหนึ่งนะครับวันนี้กลับมาเล่นในรังครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยดูแล้วได้เปรียบสุดๆแถมเกมในบ้านชนะมาหกนัดติดต่อกันแล้วนะครับแถมยิงคู่แข่งได้เยอะด้วยครับเวลาเล่นในรังโคเปนเฮเกนเนี่ยเกมเยือนเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับดูแล้ววันนี้เจ้าบ้านน่าจะถล่มเยอะเลยการที่ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับฟันธงไปเลยครับบาเยิร์นมิวนิกพิชิตสามคะแนนอย่างแน่นอน เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดครับของบอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลนะครับก็ฝากคุณผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ เราเองก็มีในหลายช่องทางครับมีในส่วนของ YouTube Short YouTube แบบ คลิปเต็มครับยี่สิบนาทีแบบนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของ TikTok ด้วยนะครับก็ฝากไป Subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนคุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกในช่องของเรากันด้วยนะครับวันนี้ดูจากเวลาแล้วครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ